สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Thinasu Channel วันนี้เราจะพาเพื่อนๆ มาเที่ยวที่ถ้ำธารลอด ที่อุทยานแห่งชาติ เฉลิมรัตนโกสินทร์จังหวัด Kanchanaburi นะคะ วันนี้เรามีผู้ร่วมเดินทาง คุณโบ๊ท คุณอาร์ม แล้วก็บูบูนะ เดี๋ยวพร้อมแล้วไปกันเลย ก็คือระยะทางจากจุดที่พี่เขาเช็คอินอะ
ทำหล่อเลย
จนถึงถ้ำธารลอดน้อยอะจนถึงถ้ำอะประมาณ สามร้อย เมตรนะ
ทองละลาย
แล้วก็มันจะมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติ จากถ้ำธารลอดน้อยไปที่ถ้ำธารลอดใหญ่ได้ แต่ว่าตอนนี้เนื่องจากว่าเส้นทางศึกษาธรรมชาติ จากน้ำตึกน้ำตกไตรตึงชั้นสามอะปิดปรับปรุง เพราะฉะนั้นเราก็สามารถเดินศึกษาธรรมชาติได้ เฉพาะจากถ้ำธารลอดน้อยไปที่ชั้นสามน้ำตกไตรตึงนะ เดี๋ยวไปดูเส้นทางกัน
แบกพัดลมให้ธีรวัตรเลยนะเนี่ย
อากาศดีร่มรื่นไม่ต้องใช้พัดลมหรอก
เอออากาศเย็นเย็นแบบเย็น
เออ โห ร่มรื่นมาก
แค่สี่กิโลเองเดินชิวจัดพามาเที่ยวด้วยนะเนี่ย
โอ้ ดูดิมีลมต้อนรับ
เออ ดีอะตาย
จับเวลาตั้งแต่ตอนนี้
แล้วพี่
ดูซิว่าเราจะลงมาถึงกี่โมง โห ลมเย็นมาก
ไอ้นี่เขาเรียกไฟอะไรนะ รู้จักสิ
ไอ้เหี้ยไม่เอา
ระหว่างทางเดินเราก็จะได้ยินเสียงน้ำไหลตลอดทางเลยนะ แล้วเราก็จะได้ยินเสียงอาร์มด้วย <laughs> ระยะทางที่เราจะไปอ่ะ มันจะเป็นไปถึงน้ำตกไตรตึงนะ ไปกลับก็ประมาณสี่กิโล
โอเคครับเดือนละสี่กิโล
เราก็จะดูว่าสี่กิโลไปกลับเราจะใช้เวลากี่ชั่วโมง
เฮ้ยไม่ป่ะชั่วโมงเดียวไม่ถึงถ้าเดินนะถ้าวิ่งก็ถึง
อืม
ชั่วโมงครึ่งก็ได้อะ
อืม
ว้าวต้นไม้แม่งยังใหญ่อะอย่างนานนี่
ต้นไม้ใหญ่
สูงมากอะ
ร่มรื่น
เข้าหมดเลยไหมครับ เป็นคนเดียว
คนคนเดียวแล้วก็ใส่ชื่อใส่จำนวนใส่เวลา
คนเดียวแล้วก็ มาลงทะเบียนกันก่อนเด้อ ขาลงก็ต้องมาเขียนด้วยอ่า
ใช่
ไปสี่กลับสี่แล้วกลับห้าไม่ได้นะตายเลยนะ
ไม่ได้
วิ่งหนีอุทยานแห่งชาติ
อ่า
เอามาถึงแล้ว จุดเริ่มต้นเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติถ้ำธารลอดน้อยถ้ำธารลอดใหญ่นะ เขาบอกว่าโปรดระวังในถ้ำมีความมืด
เพราะปกติ
แล้วก็อาจจะมีสัตว์มีพิษ
ไป
ขอความร่วมมือรักษาเวลาในการชมท่องเที่ยว ไม่เป็นไร เรามีนี่ อุปกรณ์เสริม
ไฟสองกบ
ไฟฉาย เราเตรียมมาแล้ว อันนี้ก็คือปากทางเข้าถ้ำนะ แต่ว่า ก็คือในถ้ำอ่ะเราก็จะได้ยินเสียงลำธารตลอดเลย รู้ป่าวว่าอันเนี้ยเป็นถ้ำหินปูนที่มีอายุมากกว่า สี่ร้อยถึงห้าร้อย ล้านปีเลยนะ
โอ้
ใช่
เอาเลย
เป็นหินปูนที่ถูกกัดเซาะโดยน้ำ เป็นไร
นี่นี่ต้องแต่งตัวดีต่อไทยได้นี่นี่
ไม่ไม่ได้เพราะว่ามัน
ก็ นี่นี่นี่
เออเรามีอุปกรณ์เสริมแล้ว เราก็นับตามตามผู้นำไปเลย โอ้โห ข้างในเย็นมาก ดูความหินงอกหินย้อย
อืม
แล้วก็หินงอกหินย้อยเนี้ย มันก็จะมีแร่แคลไฟอยู่ด้วยนะ ซึ่งทำให้เวลาโดนแสงมันจะระยิบระยับ
อืมไหนดิ
อืม เอารอดไป
เรียเรียนโบล็อกเลย
รอด เขาบอกว่าในนี้อ่ะจะมีค้างคาวหน้ายักษ์ด้วยนะ
เหรอ
ใช่ แต่ดีนะเขาติดไฟไว้ให้ตามจุดต่างๆ เหงา
อ๋อ
เหงาอย่างเงาเงา
นี่อันนี้เป็นฉายาไงรักสันโดษค้างคาวอินดี้
introvert
ค้างคาว introvert
อันนี้เป็นจุดไฮไลท์ จุด ที่แบบว่าถ่ายจากอุโมงค์อ่ะ เนี่ย ต่อไปจะของจริงแล้วเด้อ อันนี้แค่น้ำจิ้ม เราออกจากถ้ำมาแล้ว ข้างในสวยเนาะ
สวยมากสวยมาก
ใช่ เป็นหินงอกหินย้อย ที่มีอายุมานานกว่า สี่ร้อยถึงห้าร้อย ล้านปีเลยนะ ก็ห้ามสัมผัสหินงอกหินย้อยไม่งั้นมันจะหยุดการเจริญเติบโตทันที
น้ำตกอย่างสวยเลย
เดี๋ยว ใช่ เดี๋ยวต่อไปเราก็ จะเดินขึ้นไปที่น้ำตกชั้นสาม แต่ทางก็ไม่ค่อยยากนะ แต่ต้องเดินระวังหน่อยอะเนาะ
อืมอืม
เออระวัง โอเค เขาเดินมันไปไกลแล้ว บุทางดีมีเซเว่นไหม
เอ้ยสบาย
สบายนะ
เออ
ที่นี่แบบเดิน
เดินง่าย
ชิวๆเลย อืม
เขาพี่เขา
เออเดินตามลำธารไปเรื่อยๆอ่ะ
ฮะ เออ
คือเจ้าหน้าที่ทำทางค่อนข้างดีเลย
เหมือนเขามาถามทางมาให้เหรอ
ใช่
กูก็ไม่เคยมาไม่รู้มันจะสวยขนาดนี้ โอ้
ฮะ
ดูดิ
สวยเนาะ
เออ
เรามาสำรวจรองเท้ากันนะคะ ก็คือรองเท้าธรรมดาแบบนี้ก็เดินได้สบาย หรือรองเท้าแบบบูบูก็ได้ แบบชิวๆนะ
อืม
อืม
ใครรองเท้าจริงจังสุด
ถ้าแบบ จริงจัง
<laughs>
<laughs> ก็คือเราก็ต้องโปรเทคตัวเอง ใช่ไหมต้องใส่รองเท้า
รอพี่เขาจัด
แบบที่
ใช่
จัดไปเอารายการเอง
ให้เดินสบายอ่ะ
เราก็ต้องดูแลตัวเองให้ดี
เขาว่าเขาจัดโอเคอยู่
ใช่ ระวังสะดงสะดุดกิ่งไม้เด้อ
ว่าลงไปก็น่าจะสนุกอยู่
อ่า คือถ้าเป็นโกอิโดกก็คือให้เดินข้ามลำธารไปเอง
ใช่นี่ทำสะพานดี
อันนี้คือมีสะพานอย่างดีนะ โอ้โอ้ ไม่ล่วง <laughs> น้องผู้
พี่ครั้งหน้ากูแข่งคู่อาร์มอีกมือหนึ่งอะรายการเดิม
เดินไปน้ำตก
อ๋อรู้จักสิ่งแบบนี้ คนเขาได้บ่อยแล้วใช่ไหม
เส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติก็จะมีข้อมูลของต้นไม้นะ ก็บอกว่ามีในป่าเนี้ยมีต้นอะไรบ้าง โอ้
แก๊สรั่ว
แก๊สนี่มีกลิ่นปะ
อืมกินกินนี่กินใช้ได้อยู่แก๊สรั่วเมื่อกี้ดังบรึด
มีคนปล่อยแก๊ส
รีบเดินแล้วพวกเรา
วันนี้เขามีอุปกรณ์เสริม
มันเดินน้ำก็เลยกระจายลง
อ๋อ
สักพักก็โดนหัวทิ่มไปหา
ดูนะครับผู้มาเขาก็ต้อง
นี่นี่นี่ วิธีสิ่งอำนวยความสะดวกในป่า
เขาแบงค์
<laughs> Power bank
มันเป็นการฝึกกล้ามเนื้อไปในตัว
กว่า
เพราะแบบนี้น่าจะหนักประมาณน้ำสองขวด
ทางดีจริง นี้ก็ เป็นต้นไทร แหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์ส่วนใหญ่พบในป่าเบญจพรรณและป่าเต็งรัง นี่ โอ้ย น่าจะเป็นร้อยปีแล้วมั้งต้นใหญ่มาก ป่าก็ยังอุดมสมบูรณ์มากเลยนะ นี่เขาบอกว่าให้ระวังน้ำป่าก็คือถ้าน้ำในลำธารสูงขึ้นอย่างรวดเร็วหรือว่าน้ำเริ่มสีขุ่นเป็นสีน้ำตาลหรือสีดำแล้วมีเสียงดังจากต้นน้ำแบบผิดปกติ อันนี้ก็ถือว่า ก็ไม่คิวไม่ขุ่นนะก็ใสอยู่ กล้วยป่าเป็นไม้ล้มลุกที่ทุกส่วนมียางแล้วก็สามารถใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วนและใช้ได้ตลอดทั้งปี และแล้ว ก็เหลืออีก อีกสองร้อยเมตร สองร้อยเมตรถึงชั้นที่หนึ่ง ห้าร้อยเมตรถึงชั้นที่สาม อากาศดี ไปไหน
ดูดิ
โยความสวยงาม
สวยมากเลยเนาะ
ใช่ ร่มรื่นด้วย
อืม
อากาศดีร่มรื่น
เนี่ยน้ำตกไหลลงมาก็เป็นเราอะข้ามสะพานเดี๋ยวเราไปกันต่อเนี่ย
ใช่
พอมาเห็นตรงนี้ปุ๊บก็เลยหยุดดูก่อน
ดูดูความชันของเพื่อนเรา
เพื่อนเราไปนู่นละ เห็นหัวริบๆไปเดี๋ยวพวกเราไปกันต่อ
ไปกันต่อ ถึงแล้วเหรอ ถึงแล้ว
ไปขึ้นไปดิ
ก็ใช้ได้อยู่ ไหนใช้ได้อยู่
โอ้นี่ไงน้ำตกชั้นหนึ่ง
เฮ้ยถึงแล้วน้ำตกชั้นหนึ่ง น้ำตกไตตึงชั้นที่หนึ่งจ้าโห พักก่อน
ไหวไหมพวกเรา
พักก่อน
พักก่อนเหรอ
เออ เพราะว่าไม่เป็นท้อหรอกแต่ว่าก็พัก
สบายสบายนะไม่เหนื่อยหรอกเดินชิว
ทางทางนี้โอเคเลย ไปกันต่อพวกเรา อีกสี่ร้อยเมตรเท่านั้น โห สาม step อะ ก็ค่อนข้างชันนะ ที่จะถึงน้ำตกชั้นสามอะ ชั้นหนึ่งแล้วก็ชั้นสามเลย
อ่ะตอนนี้เราก็หยุดพัก
อยู่พัก
คือเมื่อกี้เรามาตะกี้เราเจอพี่ที่เขาขึ้นไปก่อนนะเขาบอกว่าจากตรงเนี้ยน่าจะอีกสองร้อยขั้น แต่ตอนเนี้ย ปูปูเป่าปากแล้ว
ก็มากับ พวกผู้ชายอ่ะ เราอายุน้อยด้วย
<laughs> ทุกทุกคนไม่เหนื่อยหมดเลยมีผู้เหนื่อยคนเดียว
ไม่ทุกคนอายุน้อยไง
อ๋อโอเคโอเค
เราปกติเราเดินใช่ไหมเราเดินแล้วก็พัก แต่ตอนเนี้ยคือเดินเรื่อย
เดินแต่ไม่มีพักทุกคนเดินเรื่อยๆ
ๆใช่
ปูปูช็อกแดก
ปกติเรา ปกติเราจะพักไปเรื่อยๆชมธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม แต่ก็
ก็เหนื่อยนิดหน่อยแต่ก็
ไม่เหนื่อยก็โอเคไปได้สบายสบาย
ก็แต่ว่าเดินไม่ยากนะที่นี่
เออไม่ยากที่นี่ทางดีเนี่ยดูดีทาง
ทางดี
เนี่ยล่ะเนี่ย
ทางดีตลอด
มีบันไดให้ตลอดแต่มันสูงมันชันแค่นั้นแหละ
ใช่ ใช่
ป้าโอเคเดี๋ยวเราเดินต่อละ ไปกันเลย
ฮะ
มาแล้ว Thinasu หัวโยกมาแล้วเป่าปากมาแล้วจ้า รอครับ เหนื่อยไหม เออกูเหนื่อยมากเลย วันนี้เดินเร็วสุดละ
วันนี้เดินเร็วเร็วมาก เห็นเร็วมาก
ไหวไหมสู้ๆหน่อย
ใช่ทางดีมีเซเว่น
<laughs>
ฮูฮ่า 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 โอ้ ดูถ่ายโบ๊ทดิ เย้
ยืนตรงอาร์มก็ได้
เราก็มาถึงน้ำตกไตรตรึงชั้นที่สามแล้ว
มาถ่ายรูปกัน
เฮ้ถ่ายรูปกัน ก็สรุปแล้วไปกับ ห้ากิโลกว่าใช้เวลา สองชั่วโมงครึ่งนะ เราก็ถึงที่จอดรถแล้ว ถ้าใครอยากสัมผัสธรรมชาติแบบใกล้ชิด ก็แนะนำที่นี่เลยนะ ถ้ำธารลอดน้อย ก็คลิปนี้ ก็อย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe ให้ Thinasu Channel แล้วพบกันใหม่ทริปหน้าจ้า บ๊ายบาย